มาเลยจ้าทุกคนจ้าล็อตรอบสองแล้วค่ะ มาเลยจ้า นี่เลยจ้า นี่ ขัดผิวให้แกหน่อยให้เธอหน่อย เธอจะได้ผิวสวยๆเหมือนใช้เซรั่มเลยจ้า นี่ แล้วก็มัดเลยจ้า แผนกห่อกระดาษก็ห่อไปนะจ้า เราเป็นแผนกห่อถุงจ้า ฉีดไปจ้า บำรุงเซรั่มให้เขาหน่อยจ้า ลูกสวยแน่นอนจ้า ขาวอึมล็อตนี้ต้นนี้เยอะเนี่ย
นี่ลูกลายแล้วอ่ะ ไม่เอามั้ง
ลูกลายไม่เอาจ้า ไม่สวยจ้า ต้องเด็ดทิ้งนะคะ ลูกที่ไม่สวย เราจะเลือกเฉพาะลูกที่สวย ลูกเบี้ยว ลูกขรุขระเราไม่เอาจ้า เราจะเลือกเฉพาะลูกที่มันสวยๆนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะเอาเฉพาะลูกที่สวยอย่างนี้มันเราไม่เอาค่ะ ทุกคน นี่ทิ้งไป เราจะเลือกเฉพาะลูกสวยๆจ้า แล้วก็ห่อถุงด้วยนะคะ ห่อถุงเสร็จแล้วเราก็จะไปห่อกระดาษค่ะ ทุกคนค่ะ เราจะห่อกระดาษ เดี๋ยวแผนกห่อกระดาษก็จะมานะจ๊ะ เดี๋ยวแผนกห่อกระดาษก็จะมานะคะ ทุกคนค่ะ ไปแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้า